สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ นี่ก็จะเป็นช่องของแหวนแหวนเกษตรบ้านนอกนะคะ ก็จะมีทั้งช่อง มีทั้งปลูกผักดูแลผักนะคะ แล้วก็มีรถแห่ปะปนกันบ้างเล็กน้อยนะคะ วันนี้ก็จะมาสองคนกับตาเล็กเหมือนเดิมนะคะ
สวัสดีครับ
นี่ก็จะเป็นผักโขมนะคะ ผักโขมขาวนะคะ ที่เราปลูก ตาเล็กก็จะ หว่านเมล็ดนะคะ ผักโขมขาวนะคะ เป็นพันธุ์ที่อันนี้จะเป็นพันธุ์ที่เขาคัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นซองละ10 บาทนะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะ ใบใหญ่กลมสีเขียวอ่อนนะคะ น้ำหนักดีสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็วิธีการเตรียมดินก็เตรียมดินในแปลงปลูกโดยใส่ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็พรวนดินให้ละเอียดยกร่องแปลงปลูกแล้วก็หว่านเมล็ดนะคะห่างๆหมั่นรดน้ำให้ดินชุ่มชื้นนะคะ ชุ่มชื้น เมื่อต้นผักแตกใบจริงนะคะ 2-3 ใบก็ถอนต้นที่ถี่ออกใส่ปุ๋ยนะคะ อายุผักนะคะ อันนี้ก็จะประมาณ 20 วันนะคะ สามารถเก็บได้ หลังจากที่หว่านเสร็จนะคะ เราก็จะรดน้ำให้ชุ่ม อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ที่แหวนปลูกประจำนะคะซองละ10 บาท แต่ FC ท่านไหนจะปลูกแบบไหนก็ได้นะคะ หลังจากที่หว่านเมล็ดผักขมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตาเล็กก็จะใช้ปุ๋ยคอกนะคะ โรยเพื่อกลบเมล็ดนะคะ ใช้ปุ๋ยคอกหว่านอีกรอบนะคะ ปิดเมล็ดเอาไว้เพื่อเวลารดน้ำจะได้ไม่กระเด็นนะคะ ถ้าใครไม่ใช้ปุ๋ยคอกหว่านทับเมล็ดไปอีกรอบนะคะ ใช้ฟางคลุมก็ได้นะคะ แต่อันนี้แหวนไม่ได้ใช้ฟางแหวนจะใช้เป็นปุ๋ยคอกหว่านแทนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนเข้าสวนเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็จะเป็น ด้านนี้ก็จะเป็นแปลงผักสลัดนะคะ ที่แหวนตัดเสร็จเมื่อเช้านะคะ หลังจากที่แหวนตัดเสร็จแล้วนะคะแหวนก็จะมาถอนหญ้าตรงนี้ออกนะคะ เพื่อทำความสะอาดแปลงผักนะคะ แล้วก็จัดให้ตาเล็กขุดดินนะคะ เพื่อตากนะคะ ส่วนมะเขือเทศฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะมีแต่ใบนะคะ เพราะว่ามันเป็น มันไม่มีทางเดินนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศ เขาจะเอ็นมาทางแปลงผักนะคะ ทำให้เราเอาใบออกไม่ค่อยได้แหวนก็จะมาเอาใบมะเขือเทศออกนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะคะ แต่ว่าหญ้าเยอะนะคะ ผลเสียของการดูแลผักสลัดและหญ้าเยอะนะคะ ก็จะมีทั้งแมลงแล้วก็หนอนนะคะ เข้ามาอาศัยอยู่ในแปลงผักของเรานะคะทำให้ผักของเรารุ่นนี้นะคะ จะมีหนอนลงมากัดกินผักนะคะ ก่อนขุดแปลงตากดินนะคะ เราก็จะมาถอนหญ้านะคะกำจัดวัชพืช ในแปลงออกก่อนนะคะ เราก็จะถอนหญ้าให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะขุดดินตากนะคะ วิธีการตากดินก็คือทำไมต้องตากดินนะคะ เพราะว่า เราปลูกผักเสร็จนะคะ ดินก็จะมีความชื้นแบบนี้นะคะ ทำให้มีเชื้อรานะคะ ถ้าเราไม่ตากดินก่อนนะคะ เราเอาผักรุ่นต่อไปลงปลูกนะคะ ก็จะมีเชื้อรามากัดกินต้นผักของเราทำให้ผักของเรา เป็นเชื้อราเปื่อยตายหรือไม่ก็ต้นไม่แข็งแรงรากไม่สมบูรณ์นะคะทำให้ผักไม่โตนะคะ ก่อนปลูกทุกครั้งเราต้อง ตากดินก่อนนะคะ แปลงผักก็ค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้นะคะ ใบมะเขือเทศก็จะค่อนข้างที่จะรกนะคะ เพราะว่าเราเอาออกไม่ได้แหวนก็จะ เด็ดใบทำความสะอาดใบนะคะ ให้อยู่แต่ ผลนะคะ แล้วก็อยู่แต่ใบด้านบนนะคะ เราเก็บเอาใบไว้มากเกินไปนะคะ สารอาหารทั้งหมดที่ลำต้นดูดขึ้นมานะคะเขาจะเอาไปเลี้ยงใบหมดทำให้ ผลมะเขือเทศของเราลูกไม่ใหญ่ไม่โตนะคะแหวนก็จะเอาใบมะเขือเทศออกด้วยนะคะ ตอนนี้แหวนก็ถอนหญ้าทำความสะอาดแปลงผักสลัดแปลงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แหวนก็จะตัดใบมะเขือเทศออกบ้างนะคะ ก็จะ สังเกตเห็นลูกมะเขือเทศเยอะขึ้นนะคะ ผักใบนะคะ อ๋อไม่ใช่ ผักที่กินผลนะคะ ให้ตัดใบออก ไม่ต้องเน้นใบมากนะคะ มะเขือเทศกำลังสวยนะคะ